นี่ตัวฉันบอกกี่รอบแล้วว่าอย่าทำเสียงน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนั้นน่ะ
เออเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ สองในหนึ่งโอเคเข้าใจแล้ว
และใครที่ต้องการจะ
หยุดเลยหยุดหยุดต้องแบบนี้ใครที่ต้องการจะเติมเกมนะครับก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกปลอดภัยรวดเร็วเพราะใช้แค่ Open ไอ
คุณเหนื่อยเหลือเกินล่ะ อี ไต
ดี เท่านั้นช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับจิ้มเลยที่ลิงก์ด้านล่างถูกกว่าเติมเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
จิ้มได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างหรือจะให้กูไปจิ้มมึงเลยฮะ
ได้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 บอกกี่รอบแล้วอย่าพูดคำไม่สุภาพ
จังหวะนี้มันต้องเข้าแล้วป่ะ
ใจเย็นไว้ออกมาเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้เออออกมาก่อน
จังหวะนี้มันต้องเข้าแล้วมัน อย่าอย่าห้ามสิจังหวะนี้จังหวะนี้แหละมันต้องจังหวะนี้เท่านั้นแหละโอ๊ย
ป้อมเขานะใจเย็นนะ ฟังหน่อยสิวะ ชี่
ฉันบอกแกแล้ว
ก็บอกไม่เคยฟังอยู่แล้วปะ
ดามันกวนบาทาเหลือเกิน
อย่านะ อย่านะ
อยากกินเลือดแพนด้า
ใจเย็นไว้ก่อน
อยากกินเลือดแพนด้าไม่ฟังเลยไม่ต้องมาห้าม
อย่าพึ่งโอเคกันก็ใส่สุดเลยไป
จะกินเลือดแพนด้า
ไปในป้อมเลยอะ
แพนด้าลิ้นเป็นไม่ต้องห้ามไม่สนแล้วจังหวะนี้แหละ
ใส่ใส่สุดเออ ไม่ห้ามมันหรอกชี่
อาจจะ มึงไม่มาพรุ่งนี้เลยอ่ะโทษทีเน็ตดีเลย เอลโซ
อย่าอย่าถอย
เอลโซใส่สุดแล้วจังหวะนี้ไม่ฟังคำห้ามแล้วเว้ยลาปีศาจร้ายปีศาจร้ายต้องการที่จะขยำตัวคุณไม่ฟังล่ะ
ถอยกลับมาก่อนสิไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ถอยมันป้อมสองเลยนะน่ะ อย่า ฟังหน่อยสิวะโอ้ยเห็นไหมสุดท้ายก็ตาย ทั้งฉันและแกก็ตายทั้งคู่ไง ไม่อยากกับฟังกันเลยมานี่เดี๋ยวฉันคุมร่างเองให้ตายสิใจเย็นไว้ก่อนนี่
พี่โจ ทำไรอ่ะ
ดูฉันเล่นไว้นี่
เธอ
อย่าเพิ่ง
ไปแล้วครับ
โอเคจังหวะนี้แหละไปละ
ทำไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ปุ๊บ
อืม
สับลงจังหวะนี้สวยเป็นไงล่ะเขาเล่นกันแบบนี้โดอุ้ย
โอ้ เออ งั้นกันแหละให้ตายจังหวะนี้ตายเลยเชีย
อุ้ยอุ้ยอ้าว วาร์ปลงแบบนี้ก็สวยสิตามไป
ด่า
ตามตามสับ
โอ้ด่า ตามไปสุดเลย
ตามไป
ตามไปสุด
อย่านะดาอย่า
ตามไปสุดโอ้ยมีตามที่สุดว่าได้คิวไปแล้วเด็ดใช้การไปได้การเล่นของแกมันน่าเบื่อแล้วฉันคุมล่างเองดูการเล่นของฉันไว้เห็นไว้ดูวินดูนั่นจะสับมันได้ตายคาที่
เฮ้อ เออ มันล่อหรือเปล่าถอยก่อน
ไม่ต้องมาห้ามไม่ฟัง
มันนั่นไงบอกแล้วเขาล่อโอ้
ไม่สน จำนวนไม่ใช่ภาระ
อ่าอ่าอ่า
จำนวนไหนก็ได้ก็ใส่เดียวบนมา
อ่า
มาไม่สนไม่สนปีศาจร้ายไปทำงานแล้วล่ะ
อ่า นี่ไงปีศาจร้ายเป็นไงอ่ะตายยังหมา
ขอโอกาสแก้ตัวรอบนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังรอบนี้ต้องได้คิวชุดไปทางนี้ดีกว่าเว้ยรอบนี้ต้องได้คิวเชื่อใจฉัน
เฮ้อ อ่าอ่า เออ สับเลยเออสวย
ปีศาจร้ายในตัวฉันมันทำงานแล้วนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว ถอยถอยถอย ถอยสิโอ้โห
ไม่ฟังล่ะ
เนี่ยก็เป็นแบบเนี้ยไม่คิดจะฟังอะไรหรอกขนาดอยู่ร่างเดียวกันก็ยังไม่ฟังเลยมาจังหวะนี้ฉันคุมร่างเองให้ตายสิแกถอยไม่ยักก็เป็นกดถอยเป็นไหมฮะ
เอ อ เออบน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 
มีปุ่มเดินถอยหลังหรือเปล่า เห็นจังหวะนี้ไหมเนี่ยดูท่าไม่ดีก็ถอยก่อนแค่นั้นแหละคิดอะไรมากพอมีจังหวะเฮ้ยอย่าแย่งสิ
บน เอามาดิ เอามาดิกูคุมเอง
อย่าแย่งโอ้โหอะไรเนี่ย
มันต้องใส่สูตรแบบนี้สิว่าถึงจะมันล่ะ
โอ้เดี๋ยวก็ตายหรอกโอ้
สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมไว้มาดิ
เออ
มาดิ
อ่ะ
มาดิ
อืม
มันต้องเล่นกันแบบนี้เว้ย
เกือบตายแล้วเห็นไหมน่ะ
ก็ไม่ตายนี่หว่ามาเดี๋ยวฉันคุมล่างเองให้แกคุมล่างเดี๋ยวผู้ชมเขาง่วงกันหลับโอเคโอเคโอเค
เอ้ยมังกร เอามังกรก่อน เออ
เออ เอาดีก่อนแล้วฉันถึงจะบวกได้ใช่ไหม
เออ
อ่ะโอเคบวกได้แล้วใช่ไหมไปแล้วเว้ย
ยังไงก็ห้ามไม่ฟังอยู่แล้วปะเอลสู้เอลสู้
อย่าละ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 เร็วส่งไปไหน
เออได้แล้วสวย
ไปไหนใส่สุดเลยใส่สุดว้าว
ซับ สวยดีแลกต่อเลย
นี่แหละข้าวก่อนเล่นกูสักแสบเลยนะจะไปไหนไปไหน
เอามัน เออนั่นแหละ นั่นแหละ ซับซับเออ
เจ๊ง ซับ ว้าวมันต้องเล่นกันแบบนี้เว้ย
โอ้โหถ้าไม่บอกให้เอามังกรก่อนก็คงไม่เอาหรอก
เออขอโทษนะครับคุณพี่ทีมตรงข้ามได้มังกรอ่ะ
อะอ้าว
อ้าว เห็นไหมสุดท้ายก็ชนะอยู่ดีถึงจะให้ฉันคุมล่างเล่นห่วยแตกเท่าไหร่แต่สุดท้ายก็ได้คิวก็ชนะแบบ
เฮ้ย
easy อยู่ดีเห็นไหมล่ะ
แล้วตายไปกี่ตัวล่ะฮะเพราะความดันทุรังอ่ะเราตายไปกี่ตัวแล้วถามหน่อยแกไม่ได้ตายคนเดียวซะหน่อยนี่ฉันก็ตายไปพร้อมแกเอาดิเมื่อเพื่อนร่วมทีมด่าก็ต้องด่าคูณสองสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เราได้ เอ็ม วี พี นะเห็นเปล่าเราได้ เอ็มวี
เออ
พี ใครชนะเราได้ใช่ไหมล่ะ
นี่คือจะไม่ฟังกันเลยใช่ไหมนี่คือจะแถอย่างเดียวเลยใช่ไหมกูเป็นเจ้าของร่างกูเป็นต้นร่างมึงแค่ปีศาจที่มาสิงอย่าเยอะ
หรือจะให้กูแชร์คลิปแปลกๆที่อยู่ในเครื่องมึงวะ
โอเคขอโทษครับพี่